หวัดดีเจ้า ยายดาวจะมาแอ๊บปลาดุกเนาะ ไปซื้อปลาดุกมาสองตัวเจ้า เอาเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ แอ๊บกับหม้อเนาะ เดี๋ยวป้าดาวเอาน้ำใส่ก่อนเนาะ แอ๊บเอาจนน้ำแห้งเจ้า แอ๊บกับกระทะ คนได้เจ้า เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดไฟเลยเนาะ ใส่ตะไคร้เยอะๆเจ้า ป้าดาวซอยหยาบใส่อีกเนาะ ซื้อปลาดุกมาสองตัว ปลาดุกไทยนั่นแหละเจ้า <coughs> ถ้าอยากกินก็สั่งมาเนาะ ก็จะมีขายอีกอะ เจ้าเปิดไฟเลย <coughs> นี่เจ้าทำมาจนน้ำแห้งหอมหอม ป้าดาวเคยทำไงทำแต่เฉพาะปลาดุก เอาแอ๊บเอามกนั่นนะนานละ แต่ป้าดาวนึกมั่มกันโอ้ยข้างนี้เอาอัน <coughs> เนื้อหมูใส่ตัวดีกว่ามันหอมอีนะถ้าเขาไม่อยากกินเนื้อหมูเขาก็ไปบักกินก็ได้เจ้าเขาเพียงแต่ต้องการเอากินให้มันหอมมาได้เนาะแอ๊บกับกระทะกระทะอร่อยนะเจ้า หน้าป่ามันบัดตกไปไหนเนาะ มันก็เหมือนคล้ายๆมกหม้อนั่นแหละ <coughs> อยู่เมืองนอกเจ้าถ้ามันมามีใบตองทำกับกระทะเจ้าง่ายเจ้าป้าดาวใส่น้ำสองข้างกันนะ กลัวมันมาสุกเจ้า แอ๊บแห้งๆเลย หอมหอม <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกินแล้วเจ้า ป้าดาวแอ๊บปลาดุกเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย ข้อหนังมันเลื่อมไงเจ้า แอ๊บมึนๆเนาะ หนังมันน่ากลัวจ้ะ นี่ละเจ้าเวลาแอ๊บมึนๆน่ะเจ้าหนังมันนี่จะสีสีจางๆไปเลยเนาะ นี่แหละคือป่ามันสุกละ นี่ละเจ้า เวลาป่าสุกนะเจ้าหนังปลาดุกนี่นะเจ้า มันจะมันจะทะลอกออกนะนี่ละ นี่แหละคือป่าสุกแล้วเนาะ ถ้าหนังเลื่อมเลื่อมอยู่นะมันสุกเจ้านั่นแหละ นี่เจ้าจะแห้งจะได้เจ้าเหมาะหอมขนาดเลย เออจุดหนังป่าเนี่ยเจ้าทะลอกเลย มันจะเละเท่าแค่ป่าปลาดุกมันแข็งอย่าง น่ากินเจ้าเหมาะขนาดหอมหอม แอ๊บปลาดุก เสร็จแล้วเจ้า เหมาะขนาดเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ